เย้เลิกเรียนแล้วดู YouTube ดีกว่าอะฮิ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 อะฮิฮิฮิเปิดดู YouTube ช่อง DZERO ดีกว่า กดติดตาม กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมด แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เย้อะฮิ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 
เออ ผ่านมานานแล้วเว้ยดี
อะไร
ยังไม่ได้เก็บของเลยดูดินะของปีใหม่เนี่ยวางตะเกะตะกะเต็มนอกบ้านเลยเนี่ย
เออว่าผ่านมา10 กว่าวันแล้วก็จริงแล้วคนอื่นกลับไปหมดแล้วอะจะไม่ได้เก็บของมาคริสต์มาสปีใหม่เลยเก็บเร็วเก็บเร็วมาเก็บมาเก็บเฟิร์สมาเก็บ
เออ แย่ว่ะ เออไปไปเก็บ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 อยู่เก็บอยู่เดี๋ยวเก็บไฟก่อนเออ
เอาให้หมดเลยนะ อุ้ย เผื่อทุบกระจก
ซื้อกระจกใหม่ด้วยแพงด้วยนะบานละ
เออเออนั่นแหละ
แล้วต้นไม้เนี่ยเอาไงเนี่ยใครจะยกเนี่ยยกไม่ไหวแล้วเนี่ยหนักแล้วเนี่ย
ต้องเอาไปทิ้งหรือเก็บไว้
เดี๋ยวค่อยจ้างคนมายกแล้วกันอันนั้นช่างมันก่อนส่วนไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเก็บหรอกเนี่ยบาร์บีคิวเพราะว่าเราก็เอาไว้กินข้าวกันทุกวันอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยอันนี้เอาไปด้วย
เออ แล้วกล้องเครื่อง
เออเก้าอี้เก้าอี้เอาไปด้วยไหมเนี่ยเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไหน มันไปเก็บด้วยเหรอ ถ้าเก็บก็เก็บหนักมากเลยโอ้โหสองตัวพอแล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
เอาไปวางไปวางเออไปวางไหนวะ
เออนั่นดิ
เอาโต๊ะไปด้วยแล้วก็เก็บเลยเนี่ยเอาจานลอยโอ้โหเนื้อบูดยังเนี่ย
การบิน
อันนี้บูดยังเนี่ย
น่าจะ <laughs> ทิ้งมา10 วันแล้วจะบูดแล้วตากอากาศขนาดนี้
เอาอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยไฟ
เออไปก่อน
เก็บไฟ
สุดยอดเลยดีมือไม้ได้มีพลังพิเศษอะเอาไงอะ
อันนี้ไม่ต้องโอ้โอ้
เอา
กลับเลยครับตรงนู้นเก็บยังไอ้โปสเตอร์นี่เอาไปก็ได้นี่ด้วยเนี่ย
อะไรวะ เอาไว้ก็ได้มันเป็นฮาโลวีนเท่ดี
อันนี้
นี่อะไรเนี่ย
กล่องสุ่ม
เอาก็ได้มั้ง
ไม่ต้องละไป
เอาเก็บไว้ไหนอะ
ในกล่อง
กล่องเหรอกล่องไหนมันจะมีกล่องมั้ยเนี่ย
เอากล่องไหนวะเนี่ยถึงเวลาต้องเริ่มย้ายบ้านแล้ว
บ้านไม่มีเออนั่นดิของแม่งเดี๋ยวขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วกันไม่งั้นไปซื้อใหม่
แป๊บนึง ถ้าบนมีของให้ตรงเนี้ยทีวีเนี่ยใส่เข้าไปในทีวีไปยัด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 เข้าไปเต็มแล้วอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยเข้าไปโอเคเก็บละ
นั่งกินคุกกี้ต่อ เฟิร์ส
อะไรว่า
ใครกดกิ่งหน้าบ้านวะ
มันก็กิ่งอ๋อเออกูก็ว่า
พัสดุมาส่งครับเอ้าไหน
มีคนพูดแต่ว่าไม่มีตัววอท
ใครสั่งอ่ะ
สั่งอะไรไว้บ้างเนี่ยมึงสั่งหรือเปล่า
ไม่ได้สั่งใครสั่ง
งั้นกูน่าจะสั่งแหละเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วกูว่ากูอยากได้คีย์บอร์ดใหม่กูก็เลยสั่ง
เหรอวะ
แต่คีย์บอร์ดแต่ว่ามันจะส่งมามึงลองเปิดดิกูไม่กล้าเปิดว่ะ
โอ้ยโอ้ยตัวละกระโดดเนี่ย
เฮ้ย ตัวไอ้งังนี่แล้วเราไปอายุ
เฟิร์สตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวไอ้งังนี่
ร้องไห้อยู่ด้วย
ไม่รู้ดิเฮ้ย
ดูเป็นใครเนี่ย
ฮัลโหลตัวอะไรนี่ตัวเล็กน่ารักดีเป็นอะไรเนี่ยเป็นใคร
ใครเอามาทิ้งครับเนี่ย
นั่นดี
ขึ้นมาก่อนมาขึ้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 นมา
เออขึ้นมาไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
โอ้หยุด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  หยุด หยุดหยุดโอเคเงียบแล้วเงียบแล้ว เฮ้ยเลี้ยงเด็กเว้ยแล้วใครมาทิ้งวะ
เออทุบกล่องแม่งโยนทิ้ง
เฟิร์สถังขยะอยู่ข้างหน้าถังขยะอยู่ข้างหน้าขยะอันตรายด้วย
เออ
เข้าไปในบ้านก่อนเข้าไปในบ้านก่อนมา
เข้าไปในบ้านเออเข้าไป
อย่าโซนนะอย่าโซนทำไงดีวะเฟิร์ส
เอ้ยนี่ไงโซนของเล่นเนี่ยให้เล่นของเล่น
เอามาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
เนี่ย
มาเล่นก่อนมาเล่นก่อนนี่
เออ
เลโก้รถก็มีนั่งเลยนั่งเลยนั่งเล่นเลยนั่งเล่น
นั่งเล่นเลยนั่งเล่นเลยนั่งคุยเลย ตัวเท่าตุ๊กตาตัวเท่าตุ๊กตาเลยโอ้โหดูดิเฮ้ยเฮ้ยรูบิกเฮ้ยเล่นรูบิกว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาร้องเอาเอ้ยไม่ร้องไม่ร้องเอา
ร้องทำไมวะเอ้า
ร้องทำไมเนี่ยเอา
พี่ผมอยากได้อันนี้อันหนึ่งอ่ะ
โอ้เฟิร์ส
ไปเอาดิอันอยู่นู่นไหนอยูอยู่นู่นน่ะ
ตรงนี้มีตรง นี่ได้แล้วนี่เอาอีกอันนึงนี่หยุดร้อง
เออเอา นี่
ได้แล้ว มาสนุกไหมเอ้าเราร้องไห้อะไรอ่ะ
เอา
เอาหายแล้วเล่นแล้วก็เป็นคนเลี้ยงเด็กตอนไหนวะเนี่ยนั่งดู ตัวเลยไม่รู้เล่นมันคือตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะ
What ร้องอะไรครับ
ผมอยากได้อันนี้อีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ไอเด็กนี่มีปะวะมีอยู่มี
นี่
โอ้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 ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะนี่
มีอีกอันนึง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
วางตรงไหนเนี่ยไม่มีที่วางกันเนี่ยอันนี้นี่
นี่
อ๋อ
โอเคนะพอนะลูบิกอยากได้อีกอันนึงแต่เล่นไม่เสร็จสักอัน โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เจ้าเลยไหม
ไม่น่าเอาแล้วมั้ง
นั่งดูตัวแล้วไม่รู้เล่น
กาโหเที่ยงแล้วออกกำลังกายดีกว่า
เอ้า
เอาร้องอีกแล้วเอา
อะไรอะไรอะไร
ผมหิวข้า
เป็นไรเอา
วหิวข้าว
หิว ไม่มีข้าว
คุกกี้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 
มีแต่ขนมอะเอาไป
เอาคุกกี้ไปเอาคุกกี้ไป
นี่ อ๋ออาจารย์เดียว มาได้แล้วหนูโอ้โหนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ยรับใช้ทุกอย่างกิน
โอ้โหเสียง ASMR มาก
เป็นไงอร่อยไหมดองมาตั้งแต่ปีใหม่ เอ้า
<laughs> เอาเฮ้ย
ไม่เพิ่งทำเพิ่งอบเมื่อกี้ไม่ได้ดองตั้งแต่ปีใหม่
น้องให้อีกแล้ว
ผมขออีกจานได้ไหมอ่ะ
อดีไปเอาเดี๋ยวเฝ้าเด็กเองเดี๋ยวเล่นกับเด็กเองนี่มาเล่นกันมาเล่นกันมาเล่นกัน
อ๋อ อะไรวะ อ๋อ
โอ้ยโอ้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 เจ็บ
นี่เอาไป
เย่
เฮ้ย
จะไปเดินไปไหนเนี่ยโซนจังไว้ไอ้นี่
นี่เนี่ยเอามีกระโดดด้วยเอ้า
เอ้ยทางดับเพลิงคิดอะไร
เฮ้ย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  what
ยำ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 แง
What
่
มากินถังดับเพลิงกับเครื่องดูดฝุ่นเฮ้ยคายออกมาคายออกมา
ไอเด็ก เขาเนี่ย
เฮ้ย
ยำยำ
เดี๋ยวอันนี้ซื้อแพงใหญ่อันนี้ขอแหละอันนี้ขอแหละอันนี้ขอแหละอะไรเนี่ย เอ้า
เอาร้องให้อีกแล้วเอา
ร้องอะไรเนี่ย เป็นอะไรจ๊ะเป็นอะไรจ๊ะ
เอาทำไม
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร จะเอาคอมไม่ได้มันแพงมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ย
โอ้เล่นเกมเฉยโอ้
หนูน้อยอีสปอร์ตมานี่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 
ไมค้าด้วย
ต้นคริสต์มาสด้านนอกยังไม่ได้เก็บเลย
คิดว่า พาไปเที่ยวไหมเออไปยกเก็บก่อนไหมไปปะ
มาช่วยเก็บมานี่มานี่มามายกต้นคริสต์มาสมากินทุกอย่างมาหนูมากินต้นคริสต์มาสมาโอ้โห
เออมากินต้องกินมากเลยอร่อยนะเออให้กินไปเลย
มันคือเยลลี่มันคือเยลลี่มันคือเยลลี่
ซื้อมาตั้งแพง คิดว่ามันคือเยลลี่กินเลยเนี่ยอร่อยอร่อยเยลลี่
อะไรโอ้
โอ้โอ้ my god Jesus
เฮ้ยอย่าเอามาไม่
เฮ้ยเฮ้ย
จะกินอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาข้างนอกก็มีข้างนอกก็มีมานี่มานี่มานี่จะกินมาข้างนอกนะ
นี่มานี่มากินอีกอันนึงนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อร่อย
ต้องใช้ตัว
อันนี้ด้วยเนี่ยของขวัญเนี่ย อาชแวบเสื้อสวยสวยขโมยนี่ขโมยขโมยเอามานี่เอามานี่เอามานี่มานี่มานี่ไม่ให้ใช่ไหมได้ซัดหน้าไปหนึ่งทีดิ
ลา
โอ้ชิบหายแล้วเจ้านี่
ลาลา
มาฉันต้องวิ่งหนีแล้วทีนี้เผชิญหน้าจังหวะนี้รออะไรล่ะวิ่งหนีสิครับรออะไรล่ะเอ้ย
พี่เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
จะ เอ๊ะ เอ๊ะน้ำมัน skin สตีฟ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากกลายเป็นสตีฟผมขอแนะนำนี่ IshopMC ร้านขายไอดีแท้ราคาถูกถูกลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ เราถึงจุดที่เราต้องใช้ตัวแล้วไม่รู้กินต้นคริสต์มาสแล้วเหรอวะเฟิร์ส
เออ ดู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 
อยาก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 
แบบ โอ้โห
นี่ด้วยนี่ด้วย
โอ้โห
บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อร่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
เราตัก
อย่าเออเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้อันนั้นอย่าทุบมันเหม็นมันเหม็น
มันเหม็นมันเหม็นได้กินได้กิน
มานี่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 มา
เดี๋ยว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 
มานี่มานี่มานี่ มานี่
ไอเด็กเวรนี่
มา
จะกินทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วพักผ่อนนะพักผ่อน
ไปนอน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 
เออนั่งไปนั่งไป
เออนอนนะนอนนี่แหละนอนนี่เออเอามาละนอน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 
จะทำอะไรอีกอ่ะโอ้โหเฟิร์สดูบ้านดิโคตรรกเลย
เออนั่นดิเอาทุบทุบทิ้งเถอะเอาจานทิ้งเถอะ
เอาจานไปไม่กินแล้วใช่ไหมกินแล้วไหมกินไหม
เออ
ไม่กินแล้วใช่ไหมโอเคเก็บแล้วกันเอ้า
เอา
อะไร
อยากจะกินต่ออ่ะ
เอา
เอาวางวางโอ้โหงอแงชิบหายเลย
ครับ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  เฮ้ยเฟิร์สเราไม่เล่นกันเฟิร์สปล่อยเด็กมันเล่นกันนะกันมาเล่นกันเฟิร์สดีดไงเนี่ย
ค่ะ นี่ เตะดิเตะเตะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้สีฟ้าจะเตะเขา
เครื่องค้าง เอา
พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
มัน
อ่ะ
เล่นเป็นเหรอมันเล่นยากไม่ต้องเล่นหรอกเนาะไม่ต้องเล่นหรอกไม่ต้องเล่นหรอก
ไม่ สอนหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องมัน เอา
อะไรวะเนี่ย
โอเคโอเคโอเคมัน
อ่ะสอนสอนสอน
อ๋อเครื่องเออใช่ใช่ใช่แบบนี้นะแบบนี้นะนี่แล้วหมุนตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บดีดใช่ไหมจากนั้นดีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะปึ๊บหมุนหมุนเตะนั่นแหละแบบนั้นเลยโอเคนะ เอ้า
เอา
เป็นไร
มันงงอ่ะเล่นไม่เป็น
เอ้า
เอา
<laughs> พอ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอย่างอื่นเล่นอย่างอื่นเล่นอย่างอื่น
เราต้องเลี้ยงเด็กแล้วเนี่ยกูโอ้ไม่ไหวเลย
ทำไงดีวะเฟิร์สทำไงดีทำไงมานอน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 
มานอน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 มา
เออมานอนมานอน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 ขึ้นไปนอน
นอนเออ
ไปโอเคน่าจะสงบขึ้น
ไปพักผ่อนจะมืดละ
น่าจะสงบขึ้นโอเคไป
ไป
เฟิร์สตัวอะไรวะ
เออ ไม่รู้
เฮี้ยเลยตัวอะไรก็ไม่รู้เฟิร์สอยู่ดีก็มาอยู่หน้าบ้าน
เอองอแงชิบหายเลยเออใครส่งมาว่าจะให้รู้นะ
เออ โอ้ยเด็กเราเด็กเราโอ้โอ้ไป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 
เอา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  โอ้อีกแย่อีกแย่อีกแย่
อะไรครับอะไรอะไรอะไรครับ
เป็นไรโอ้เป็นไรเป็นไร
หัวโขกเตียงอ่ะ
สมน้ำหน้าโชคดีมียาไหมมียาไหมมียาไหมยา
ดี อ่ะนอนนอนต่อนอนต่อนอนต่อเอานอนต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ยาแก้ปวดอ่ะนี่นี่นี่ยาแก้ปวดอ่ะยาแก้ปวดอ่ะกินกินเดี๋ยวจะได้หายปวดเออ
เอ้า ขมแน่นอนมันบอกขมแน่นอนกูก็เดินดักรอ
เปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็น
<laughs> <laughs>
กินกินไปกินกินกันกินกิน
ทำอะไรเป็นมั่งเนี่ยเล่นก็ไม่เป็นเปิดก็ไม่เป็นเล่นก็ไม่จบโอ้
โอเค
โหเสียงซดนี่มันแบบ
แล้วก็จะร้องไห้แล้วก็ขมง่าแบบนี้แน่นอนเอ้า
ร้องไห้แน่เลย นานแง
เป็นไรเป็นไร
เอ้า
โอ้อร่อยมากเลย
เฮ้ยผีเฉย
เอา
อ่ะนอนต่อนะนอนต่อนะนอนนอนนอน
เอาเอาพีเฉยเลย
นอนไปนอนไปโอเคไปผมว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไปไปไปพักผ่อนพักผ่อน
เออเออเนาะเออไปละ กว่าจะนอนได้
นั่งเล่นเกมต่อแล้ว
อ้าวแล้ว นั่งดูทีวีต่อละ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงกระจกแตก
เฮ้ยเสียงจากที่ไหน
เฮ้ยไปดูดิแถวเนี้ยตรงนี้เอาเฮ้ยหายไปไหนอ่ะเอ้าเฮ้ย
เอ้า หาย อุ้ย
เฮ้ย
มันหายไปแล้วดีใจสิครับมันหายไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย โอ้
<laughs> เดี๋ยวมันหายไปไหนวะ
เอ้ยตามหามันดิ
เด็กนั่นมันหายไปไหนหรือเข้าป่าไปหรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะ
อาจจะใช่แต่มันคือเด็กใครก็ไม่รู้นะเราไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะเราไม่ต้องตามหาเราไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะ
ไม่รู้อ่ะลองดูข้างหน้าบ้าน เออนั่นดิ
ไปดูหน้าบ้านดิ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้
มันอยู่หน้าบ้านฟาดฟาด
ตัวอะไรวะ ตัวเอกเลย
หรือว่าไอตัวเมื่อกี้มันกลายเป็นตัวใหญ่ขึ้นใช่เปล่าวะ
ไอพ่อหรือเปล่าพ่อมันหรือเปล่า
เออพ่อมันหรือเปล่าวะ
โอ้แต่พ่อตัวใหญ่ขนาดนี้ทำไมลูกมันตัวเล็กจังวะ
มันมาหาลูกหรือเปล่าไม่รู้ว่าอย่างน้อยลูกมันไม่ได้อยู่กับเรา ทำไงดี
เออ ไม่รู้แล้ว
ทำไงดีวะไม่รู้แล้ว
นอนไหม
ตัวใครตัวมันแล้วอย่าไปยุ่งกับมันเลยฆ่ามันไม่ได้หรอก
วันวันย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านไม่รู้แล้วย้ายบ้าน เก็บของเลย
ครับผมจบคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามช่อง
ดีวะ
DZERO แล้วก็ช่องไรเอาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องพีด้วยนะครับ
คลิป
คลิปนี้
นี้เราถ่ายกี่วันครับ
ผมวันคลิปนี้เป็นวันที่วันนี้วันที่อะไรนะวันนี้เป็นวันที่
วันนี้มัน
เป็นวันจันทร์11 มกรานะครับผมวันนี้คลิปนี้เราถ่ายตั้งแต่วันเสาร์นะครับผม
เออ บ้าเราถ่ายกันแบบเอ้ยวันศุกร์วันเสาร์นั่นแหละประมาณนั้นแหละ3-4 วัน
เออใช่เราถ่ายตั้งแต่วันศุกร์นะครับทุกคนคลิปนี้ <laughs> วันศุกร์อัดไม่เสร็จ
คือ
วันเสาร์
ติดปัญหาเพราะว่าพออัดได้สักแป๊บหนึ่งบ้านดังพออีกวันหนึ่งจะอัดบ้านดัง
เออปะ นั่นไง <laughs> เสียกระจกมาโอเคครับผม
ดังอีกแล้ว
นั่นแหละครับผมทำให้คลิปนี้อัด4 วันคือคลิปนี้จะลงวันที่11 มกรานะไม่รู้ว่าจะลงทันหรือเปล่านะครับผมคลิปนี้นะ
ก็ลงวันนี้แหละเออใช่ก็ลงวันนี้แหละ
อัด4 วันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมทั้ง3คนเลยนะครับกดไลค์กันเยอะเนี่ยให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกัน
มึงสั่งว่ามึงสั่งแล้วมึงลืมว่ามึงชอบสั่งของไม่ใช่ไง
ไม่ได้สั่ง กูไม่ได้สั่งเอาเราเปิด
เฮ้ยเอาตอนนั้นมึงสั่ง เอาตอนนั้น ไม่มึงเปิดมึงเปิดมึงเปิดไม่มึงเปิดมึงเปิดเฮ้ย
What
เขาสั่งเองเขาสั่งเอง
เธอ ทำคลิปอยู่
อ้าว โทษที
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร
เอ้ยตัดเลยไปเบื้องหลังไอ้
เอาใหม่เดี๋ยวดีตัดได้ดีตัดได้
ถ้าจะดูมาส่งค่าของใครเนี่ย
ของเขาเองแหละ
ของมึงหรือเปล่า เธอ เอาดีแล้วเดี๋ยวคลิปไม่เสร็จเธอเดี๋ยวไอดีมันอัดคลิปไม่ได้แล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
เธออันนี้ขอจริงจังกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
1 ทุ่ม 15
มันไม่เสร็จเดี๋ยวมันไม่เสร็จ
ผ่านไปแป๊บเดียวมามามานะ
ไหนบอกกวนได้ไง
ไม่ก็กวนได้เฉพาะตอนที่ไม่ได้อัดดี